สวัสดีค่ะ มาพบกับทิพย์อีกแล้วค่ะ พามาเก็บเห็ด อากาศหนาวแล้วนะคะ เจอดอกแรกแล้วค่ะ แต่เล็กมากๆเลย โอ้ ข้างบนก็มี ดูสิคะ นี่ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ เนื่องจากว่าเขายังดอกเล็กอยู่นะคะ ดูสิ แต่ว่าเขาตายแล้วค่ะ เพราะว่าฝนไม่ตกเนาะ ฝนเพิ่งมาตก2วันนี้ค่ะ เขาก็เลยเกิดไม่ทัน ดูสิคะ เห็ดผึ้งหวาน <laughs> นี่ค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้กำลังชุ่มๆเลยนะคะ ฝนตกใหม่ ดูสิ อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ เริ่มจะหมดหน้าเห็ดแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ นี่ค่ะ นี่ดอกซ้ำนี่กำลังแสบเลยจ้ะ นี่จ้ะ ตัดออกหน่อย นี่บักหลายเลยจ้ะ กะสะออนให้ ไคแน่มื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้มาไถถิ่มเนาะ <laughs> กำลังออกเยอะเลยนุ่น เล็กๆ รออีก 2-3 วันมา โอ้โห พืชเต็มเลย พุ้นน่ะ น้อยๆเต็มแล้ว เบิ่งห้อยเพิ่นเตะถิ่ม นี่น่ะ น้อยๆนี่จ้ะ น้อยๆนี่กำลังขึ้นหลายเลย ไปจ้า ไปต่อจ้า อันนี้เพิ่นว่าเป็นเห็ดถ่านพะนะจ้าเนี่ย กินได้เพิ่นว่า พี่คนหนึ่งคอมเมนต์มาบอกนะจ้าเนาะ แต่ว่าทิพย์ก็บ่กล้ากินเนาะจ้า <laughs> มึงเนี่ย หลายหลายจ้า พุ้นน่ะ เต็มอยู่ ไปจ้า ไปต่อจ้า อันนี้เพิ่นก็ว่ากินได้ เพิ่นว่าเป็นเห็ดถ่านหรือเห็ดอีหยังนี่แหละจ้า ระวังนะ มีพี่คนหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาบอกนะจ้าว่ากินได้เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นเห็ดดินเห็ดหยังนี่แหละ ทิพย์ก็จำบ่ได้ แต่ว่าทิพย์บ่กล้าเก็บกินเนาะจ้าเนาะ ทิพย์สิเก็บเอาแต่เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งเนยเนาะ นี่จ้ะ เห็ดอีหยังบุจ้า เห็นไหม บ่กล้าเก็บเอาเนาะจ้าเนาะ <laughs> ไปต่อจ้า เจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มาดูค่ะ ดูสิ ลมแรงๆนะคะ ฝนตกใหม่ชุ่มมากเลยนะคะ ดูสิคะ ออกเยอะเลยค่ะ มีฮอดรอยรถว่ะ นี่พี่น่ะ พี่น่ะจ้า งามเนาะจ้าเนาะ เห็ดหยังบุจ้า บอกทิพย์แหน่เด้อ ไปต่อจ้า มา มา มาเบิ่ง เฒ่าบ่น้อ เดี๋ยวขอเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อ โอ้ เฒ่าแน่จักหน่อยจ้า เฒ่าอยู่ เก็บไว้เนาะ ไว้ให้เพิ่นเกิดต่อ หาเอาดอกตูมๆ เนาะจ้า ไปแกงกินจั่งแซ่บ เพิ่นว่า คันเห็ดผึ้งเนยเพิ่นว่าดอกตูมๆ แซ่บเนาะจ้าเนาะ ดอกเฒ่าแล้วเพิ่นว่าเอาไว้ให้เพิ่นเกิดต่อ เพิ่นว่า พอแล้วจ้า นี่ ดอกนี้กำลังแซ่บเลยเนาะจ้าเนาะ ตัดขาออกหน่อยหนึ่ง นี่ ดอกนี้กำลังอัวๆ แซ่บๆ ดอกนี้เด้สิได้กินบ่ โอ้ นิ่ม นิ่มจ้า เฒ่าแล้ว นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย นี่จ้า นี่ นี่นะจ้าเนาะ กำลังงามเลยจ้ะ เพิ่นถืกฝนเนาะ นี่จ้ะ อุ้ย เฒ่าแล้ว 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 ไป ไปต่อ เห็ดหยังบุนี่บาดนี่ นี่ เห็ดหยังบุจ้ะ มันคนมาเตะเล่น นี่ ฮอยคนเตะถิ่มจ้ะ พี่ เห็ดหยังบุจ้ะ งามเนาะ เห็ดนะ เพราะว่าคนเตะเล่นจ้ะ ไปจ้ะ ดอกหนึ่งแล้วจ้าลูก นี่ เห็นบ่จ้ะ เมือกๆ ฝนตกไหม กำลังพอดีเลย ขาเสียบนี่จังหน่อยเอาออก นี่ นี่ ดอกนี้กำลังแซ่บเลย นี่จ้ะ เนี่ย แซ่บ นี่ดอกนึง นี่จ้ะ ไปจ้ะ ไปต่อจ้ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ดูสิ เนี่ย เนี่ย เห็ดหยังบุจ้ะ บอกทิพย์แหน่เด้อว่าเห็ดหยังจ้ะ ไปต่อจ้ะ ไป โอกาส <laughs> กิน เห็ดอันเดียวกันตัวนี้ เห็นไหม เพื่อนๆค่ะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ ได้แค่นี้เองค่ะ แต่แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ทิพย์ก็จะเอามาต้มสองน้ำแล้วก็ก้อยกินเนาะ ต้องกลับเร็วค่ะ ฝนตกห่ำหัว <laughs> นี่นะจ๊ะนะ ทิพย์กะสิมาลอกนะจ๊ะ ทิพย์กะสิเซาหาบๆเลย ทิพย์กะสิมาลอกทางเทิงนี่เนาะจ๊ะ ออกเนาะ นี่ เบิ่งมือยังสั่นอยู่จ้ะ เพิ่งมาฮอดเฮือนเนาะ เซาหาบๆอยู่ บ่ได้ถอดฮอดหมวก <laughs> นี่เนาะจ้ะ แล้วทิพย์กะสิต้ม นั่งขา ล้างซะก่อน นี่ ผ่าเคิ่งเบิ่งเนาะ เห็นบ่จ้ะ เบิ่งแหน่ ไว้นี้ อยากได้อ่อนๆแบบนี้ล่ะ อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่จ้ะ เมือก เมือกเพิ่น เมือกเห็ด ฝนตกใส่ ปุ๊บ บ่เป็นหยังเนาะ โอ้ย ติดมือละบาดนี้ โอ้ อันนี้ หม่องนี้เฒ่าเกาทิ้งเนาะจ้าเนาะ นี่ ดอกนี้บ่เฒ่าคักปานใด เฮาก็เอาอันนี้เพิ่นออก นี่ฮังผึ้งเพิ่นเนาะจ้าเนาะ นี่ มือกล้องก็ขี้โพฮ้อง แม่นหิวข้าวบ่ นี่เนาะจ้า ได้แล้ว นี่ ได้แล้วจ้า ส่ำนี้ก็ได้แกงหนึ่งแล้วเนาะ เนี่ย ได้หลายเติบอยู่เด้เนี่ย แกงอิ่มพุ้นเด้จ้าเนี่ย ทิพย์ก็สิไปต้มสองน้ำเนาะจ้า ต้มแล้วทิพย์ก็สิบ่แกงกะก้อยกินเนาะ บัดแลงนี่จับๆ เลยจ้า คลิปนี้เนาะ ทิพย์ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ทิพย์เนาะจ้าเนาะ คันจั่งใดก็ให้คำแนะนำทิพย์มาแหน่เด้อจ้า เก็บเห็ดเนาะ ทิพย์ก็บ่เชี่ยวชาญปานใดเนาะจ้าเนาะ <laughs> ก็ให้แนะนำทิพย์ว่าเก็บจั่งใด หรือว่าเห็ดอันใดเป็นตากินได้ เห็ดอันใดกินบ่ได้เนาะจ้าเนาะ ทิพย์ก็บ่กล้าเก็บไปทั่วทีป แต่ว่าทิพย์มักจับ <laughs> เป็นจั่งใดจ้า ได้แล้ว เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ ไปแล้วจ้า